สวัสดีครับ วันนี้ผม Patssy ครับ โอ้โห ต้องแรดนิดหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ เพราะว่าวันนี้จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ Miss Dior นะครับ Blooming Bouquet นะครับ ตัวแม่ของวงการเลยนะครับ ผมเชื่อว่าผู้หญิงทุกท่านนะครับ น่าจะมีผ่านตาน้ำหอมตัวนี้ติดบ้านมาบ้างนะครับ เพราะว่าโอ้โหกลิ่นมันหอมมากจริงนะครับ กลิ่นมันเบาบางอ่อนโยนแล้วก็ ละมุนนะครับ บอกไม่ถูกนะครับ มัน ลูกคุณหนูครับดูนะครับ ดูโบของเขานะครับ ดูปั๊มตา Dior นะครับโอ้ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ นี่นะครับหน้าตาไม่น่าใช้น้ำหอมแท้ใช่ไหมครับโอ้โหแต่ขอโทษนะครับ ฉีดทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตด้วยนะครับ ว่าทำไม คนถึงชอบฉีดน้ำหอมแล้วกลิ่นมันไม่ออกหรือว่าผิดกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ฉีดแล้ว นี่นะครับ ฉีดแขน แล้วก็มาถูนะครับ เพื่อนเคยทำกันไหมครับ อย่างนี้นะครับกลิ่นมันจะโอ้โห นี่ครับผิด อันนี้ก็ผิดนะครับ อันนี้คือผิด ห้ามนะครับนี่ฉีดแล้วก็ถูกนะครับผม
อันที่สองนะครับที่คนชอบทำกันนะครับนั่นคือนี่ครับ หยิบขึ้นมาโอ้โหแม่เจ้าฉีดเข้าไปเลยครับที่รักแร้นะครับ หนึ่งนะครับมันทำให้เราแสบด้วยนะครับระคายเคืองด้วยนะครับแล้วถ้าเจอน้ำหอมแรงๆนี่โอ้โห จักรแล้แดงครับขอโทษ จักรแล้แดงครับไม่ครับถ้าเกิดคุณเจอน้ำหอมแบบแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมลองฉีดแล้วมันละมุนนะครับอ่อนโยนนะครับกลิ่นไม่ตะโกนมากครับนี่กลิ่นลูกผู้ดีครับ ฉีดแล้วดูแพงมากเลยนะครับผมฉีดแล้วโอ้โหติดทั้งวันนะครับ
ข้อที่สามนะครับที่ผู้หญิงชอบทำกันนะครับ ก็คือฉีดเข้าไปที่ผมนะครับ เป็นวิธีการที่ผิดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ผมแห้งเสียได้นะครับ ถ้าจะฉีดผมนะครับ แนะนำให้ฉีดใส่หวีแล้วแปรงดีกว่านะครับผม มันจะโอเคกว่านะครับ แล้วแฟนดมไปก็จะ โอ้ my love โอ้ baby โอ้จิกกะดีกันเถอะนะครับ ก็ อย่านะครับ กลิ่นอีกอย่างที่ผมชอบนะครับ ก็คือ กลิ่นมันเหมือนดอกไม้มาทั้งสวนเลยนะครับ เหมือนมาทั้งช่อจริงๆนะครับก็คือมีทั้งกลิ่นโบตั๋นกลิ่นซีตัสนะครับแมนดารินนะครับกุหลาบนะครับ แล้วก็ออกส้มๆด้วยนะครับ แต่ที่เด่นนะผมว่าเป็นกลิ่นกุหลาบผมชอบมากเลยนะครับ กลิ่นมัน ผู้ดีอังกฤษอะนะ คือผมว่าสาวๆน่าจะรู้จักตัวนี้ดีครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมคุ้นเคยเหมือนเจอในลิฟต์ เจอกับผู้หญิงในที่แคบๆอะแต่ผมผมว่าผมได้กลิ่นอันนี้บ่อยมากเลย เออเพราะว่ามันกลิ่นมัน คลาสสิกนะผมว่านะครับ ไอตัวนี้นะครับ แล้วสรุปนะครับ ฉีดตรงไหนถูกต้องนะครับ ก็คือฉีดที่หลังหูครับนี่แล้วก็ฉีดซอกคอครับนิดนึงให้เขาได้ไซส์แล้วก็ได้กลิ่นรันจวนใจนะครับ แล้วก็ข้อมือครับพลาดไม่ได้จุดนี้นะครับ ที่แนะนำให้สาวๆฉีดแล้วก็ ข้อศอกอ่าข้อศอกครับ แล้วก็ที่สำคัญทุกจุดห้ามถูนะครับอย่าไปอย่างนี้นะครับมันจะทำให้สารเคมีปฏิกิริยาของน้ำหอมนี่ลดลงนะครับกลิ่นมันจะไม่เต็มที่ครับฉีดแล้วปล่อยไปเลยนะครับ รับรองครับคืนนั้นโอ้โห แฟนคุณจะสะกิดสามสี่รอบนะครับเชื่อผมนะครับใครชอบกลิ่นนี้นะครับที่ผมรีวิวไปก็กดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดนะครับเป็นเพื่อนกันกดบันทึกกดแชร์ออกไปด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารรีวิวจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับผม Patssy จะคัดมาให้เด็ดๆที่สุดเลยนะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ